ฉันต้องการความทรงจำของแกออนพิม ทั้งความทรงจำและก็ทักษะการเป็นหมอของแก อาไม่มีทางทำทุกอย่างในร่างของออนได้หรอกค่ะ เมื่อไหร่ที่อาเรียกใช้ความทรงจำของออนออนก็จะกลับมา อาไม่มีทางยึดร่างของออนได้ แกไม่มีทางชนะฉันหรอก ก็มาลองดูกันค่ะ เมื่อไหร่ที่อาเรียกใช้ความทรงจำของออน ออนก็จะมีอำนาจเหนือกว่า แกไม่มีปัญญาหรอก เพราะฉันทำในสิ่งที่แกไม่กล้าทำ ทั้งที่แกเองก็รักเขามาตลอด แต่วิธีของอาเป็นวิธีสกปรกไม่มีความจริงใจ มันจะไม่อยู่ตลอดไปหรอกค่ะ ออนรู้จักทันดี ทันไม่ใช่คนโง่ ฉันนี่แหละ จะทำให้แกได้สัมผัสกับความรักที่แกโหยหา จนแกจะต้องขอบคุณฉันเลยด้วยซ้ำ